3 หมียักษ์ใหญ่เจอเข้าจังๆ ถ้าโดนตบโอกาสรอดน้อยมาก อันดับ 3 หมีโคไดแอคยักษ์ใหญ่ที่อย่าไปกวนใจมัน ใหญ่ที่สุดในบรรดาหมีสีน้ำตาลหนักได้ถึง 700 กิโลกรัม ยืน 2 ขาเนี่ยสูงได้กว่า 3 เมตรเลยฮะ แรงกัดเนี่ยโหดมากแต่ไม่ค่อยล่าคน นอกจากจะถูกรบกวนจริงๆ อาศัยอยู่บนเกาะทำให้เจอคนน้อย แต่ถ้าปะทะกันจริงๆ โอกาสรอดต่ำมาก เพราะว่าวิ่งเร็วได้ถึง 56 กิโลเมตรต่อชั่วโมง อันดับที่ 2 หมีกริซลี่ อารมณ์ร้ายดุกว่าเสือ ตัวใหญ่กรงเล็บยาว โดนตะปบทีคือจบเลยฮะ อารมณ์แปรปรวน เวลาเจอคนมันจะพุ่งเข้าหาเลยฮะ ปีนต้นไม้เก่ง มีเคสโจมตีคนเยอะมาก เพราะอาศัยอยู่ใกล้พื้นที่ที่คนอยู่ วิ่งเร็วสุดคือ 56 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเลยฮะ อันดับที่ 1 polar bear หรือหมีขั้วโลก นักล่าระดับท็อปแข็งแกร่งที่สุดในอาร์กติก อยู่บนสุดของห่วงโซ่อาหาร กินเนื้อเป็นหลัก ไม่มีนักล่าตามธรรมชาติ หิวเมื่อไหร่คือไล่ล่าเหยื่อแบบไม่ลังเล เช่นสัตว์ใหญ่อย่างวอลรัส ว่ายน้ำเก่ง แรงกัดมหาศาล กัดทีเดียวคือทะลุกระดูก สามารถอยู่ในอุณหภูมิหนาวจัด-40 องศาก็ยังเอาตัวรอดได้ วิ่งเร็ว 40 กิโลเมตรต่อชั่วโมง และได้รับขนานนามว่าราชันแห่งอาร์กติก